สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้ป้าน้องพาเข้าสวนผัก มาเก็บใบงาม่อนจ้า ฮู้จักบ่น้อ บางคนก็บ่ฮู้จักเด้นะ มา ป้าน้องถ่ายให้เบิ่งเด้อ ปีนี้ป้าน้องปลูกครั้งแรกจ้ะ ต้นงาม่อนนะ อันที่ประเทศเกาหลีเขาเอาใบมันมาห่อกินกับเนื้อย่างเนาะ ใบเขา เอาไปกินกับกิมจิก็แซ่บ ว่าสิปลูกเอาเม็ดงามันเนาะ มันคือสิบ่ได้แล้ว ซ้าไปแล้วเนี่ย เดือนหน้าก็เริ่มหนาวแล้วจ้ะ ดอกฮอดบ่ทันออก <laughs> เดือนหน้าก็สิหนาวแล้ว ญี่ปุ่นก็ได้ เริ่มหนาวแล้ว เอาเด้อ เดี๋ยวป้าน้องสิพาเก็บเนาะ เอาไปห่อเนื้อย่าง แซ่บๆ ตัวเนี้ย เคยกินบ่น้อ กำลังอ่อน เต็มเลยแล้วนะ ปลูกนะ หน่วยก็บ่ออก <laughs> บ่ออกฮอดดอก ออกดอกก่อนเนาะ อะไรอะ ก็จั่งอีเป็นเม็ดงา เก็บก่อนบัดนี้นะ อันอยู่ในซูเปอร์นี่เขาขายนับใบได้จ้ะนะ อันนี้เขาปลูกกินเอง โอ้ย กินบ่หวาดบ่ไหว เลือกเอาใบงามๆ อ่อนๆ เนาะ ปลูกกินเอง <laughs> ใบใดบ่งามก็บ่เอา มาต้นนี้ มาทางพี้ มาทางพี้บัดนี้นะ งามงาม กำลังกินจ้ะ หอมหอม กลิ่นหอม แล้วแต่คนมักเนาะ บางคนก็สิว่าเหม็นหรือจั่งใด บ่เคยกินนะ อันป้าน้องไปกินดู อันร้านเกาหลีนะ ร้านเนื้อย่างเกาหลีจ้ะ แพงนะเนี่ย เขานับใบพุ้นแหละ เอาห่อกิมจิ แล้วก็ใส่เนื้อย่างลงไป แล้วก็พันพันพันเนาะ แซ่บ โอ้ย หลายคัก เก็บบ่หวาดบ่ไหว ปลูกปีแรก ได้ผลดีคัก เก็บเอาแต่ใบอ่อนๆ นะจ๊ะ แค่นี้ก่อนเนาะ ค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า